สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างเที่ยวอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพาหามา มาหากินกาแฟหิวกาแฟแล้ว เป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักชิคๆเลย ชื่อว่า นี่เลยท่าไทรสคิมบอร์ด แต่เขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟเดี๋ยวเราจะพาไปชิมกาแฟกัน สวัสดีกับวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็ ชิวๆน้อยๆไม่อยู่คิดถึงลูกเลย ก็เลยมาหากาแฟกิน อืม กาแฟของตาลเป็น แบล็คน้ำผึ้งช่วงนี้ลดหุ่นลดหุ่น <laughs> กินกาแฟดำ
อื ม
อากาศดีมากค่ะ เป็นร้านกาแฟอยู่ติดริมน้ำซึ่งต้นน้ำมาจากน้ำตกชันตะเถนใช่ไหมคะชันตะเถน
โอเถียน ห้วยท่าไทรเขาเรียกตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้มันเป็นคลองที่เขาเรียกกันว่าห้วยท่าไทรก็จะมีหลายร้านเลย เดี๋ยวเราจะพาตะลอนไปดูทีละร้านทีละร้าน
อืม
ถ้ามีเวลานะคะ
พอดีวันนี้ตรงเนี้ยคนน้อยคนน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศก็น่านั่งก็เลยแวะมาร้านนี้กัน
ใช่ ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยก็จะเป็นเด็กๆ เขาก็พาเด็กๆมาเนอะเพราะว่าบางที น้ำอ่ะน้ำกับเด็กๆแล้วมันเป็นน้ำไม่ลึกมันเป็นน้ำธรรมชาติอ่ะก็เลยแบบ มันน่าเล่นอ่ะแล้วน้ำเย็นมากเลย อากาศสดชื่นมากลมเย็นมากเลย อากาศดีมากๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีมาซ้ำต้องพาแม่น้อยมาเล่นน้ำ
เนี่ยลมพัดมาลมแบบเย็นอ่ะ
อืม
มันเย็นสดชื่นอ่ะ ตันแปลกนะตันชอบตันชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยพวกน้ำตกพวกเขามากกว่าทะเล
อืม
ทะเลนั่งแล้วมันเหนียวมันมีทรายมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่แต่ชอบชอบอย่างนี้มากกว่าเนี่ยเย็นสบาย
ผ่อนคลายนะ
ที่สำคัญ ใช่ที่สำคัญกาแฟไม่แพงด้วยอร่อยด้วย
อืม
น้องน้องทำกาแฟน้องเจ้าของร้านน่ารักอ่ะน่ารักมาก
เออ บรรยากาศร้านไม่กว้างมากนะแต่ว่า
ว่างๆใช่ เป็นเป็นร้านเล็กๆมีพื้นที่เป็นมุมๆมาค่ะแล้วก็เป็นจะเป็นตามแถบในน้ำก็คือฝั่งน้ำก็เขาจะมีเก้าอี้พลาสติกอะให้เราเอาลงไปไปนั่งไว้ดูเด็กๆได้เนาะเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้คลาดสายตาอะไรอย่างเงี้ยก็เด็กเล็กๆก็ผู้ปกครองเขาก็จะมานั่งเอาขาแช่น้ำสบายๆผ่อนคลายกัน
อืม
ก็คือในแถวเนี้ยมันมีหลายร้านเลยแต่ร้านแรกๆเลยที่เราไปมามัน ช่วงนี้ก็คนเยอะเนาะ
คนเยอะคนเยอะ
แต่ตอนเนี้ยมันมีร้านเปิดใหม่เยอะ แล้วก็พามามั่ง ไหลไปถึงนู่นเลยอะแล้วมันมีต้นไผ่เนาะมันเลยได้เย็นนะ
อืม
มีต้นไผ่ เห็นนะเด็ก จะเล็ก <laughs> มีอาหารมีเครื่องดื่ม สั่งที่เคาน์เตอร์ได้เลย แล้วเขาจะให้ไม้เป็น number เป็นไม้ไผ่นะ เป็นไม้ไผ่เป็น number แล้วเราก็มาปักตรงที่เรานั่งเนี่ยค่ะ มาเสียบตามรูตามช่องเนี่ย อย่างโต๊ะอื่นเขาจะเสียบกันไว้ แล้วก็รออาหารมาส่ง แต่วันนี้เรายังไม่ได้ทานอาหารเขาเลย เราก็ชิมกาแฟไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยววันหน้ามาเราจะมาชิมอาหาร แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งเอ้ยแก๊งมอไซค์เพียบเลย <laughs> แก๊งวิบาก <laughs> เสียงดังเลยเงี้ยเงี้ยกันเต็มเลย เป็นเส้นทางเล่นของเขาเนาะแถวนี้เนาะ
ใช่
ที่เขาแบบมันจะมีทางแบบพวกวิบากพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกรถวิบากก็จะเล่น น้องหนึ่ง น้องหนึ่งกวนน้องหนึ่งหรือเปล่า
มันตรงนี้มันอ้อมไปออกนู่นได้เขาเขียวแล้วก็อะไรนะท่าดินดำ
ถ้าดิ
โป่งดินดำ
โป่งดินดำ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขามาปั่นจักรยานเนาะ ปั่นจักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาปั่นเลาะสายสายจักรยานเขาก็จะชิลเนาะ ปั่นแล้วก็แวะชิมกาแฟแวะอะไรไปกันเป็นไงคะ พาชมและบรรยากาศรอบๆ ไว้ใครว่างๆแวะมาเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้เนาะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ สำหรับวันนี้ก็กาแฟหมดละ ต้องกลับกันแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเที่ยวด้วยนะ บ๊ายบาย